สวัสดีค่ะ นี่นะครับเพื่อนๆค่ะนี่นะครับผักบุ้งตอนที่โตผักบุ้งฝรั่งเนาะ เนี่ยที่มันโตแบบเนี้ย โตแบบนี้ก็ไม่กินกันแล้วเนาะ ผักบุ้งฝรั่งครับเพื่อนๆค่ะ อันนี้น่าจะเป็นคู่เหมือนกับคู่เหมือนผักติ้วนะแต่ไม่ใช่นะ เรามาดูนี่กัน ผักบุ้งฝรั่งผักบุ้งฝรั่งครับเพื่อนๆค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะคะ เนี่ยพอมันโตแล้วแบบเนี้ย ดู นายเห็นเขาเก็บนะแต่นายก็ไม่เก็บหรอกแบบโตแบบนี้แล้ว เพื่อนๆกันนี่